ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่ง นก ที่เข้าตำรา จัดว่าเป็นนกมงคลอีกตัวหนึ่งนะครับ นก ปีกแก้วนะครับ ปีกเพชรปีกแก้วนะครับ ตัวนี้คูอ่างนะครับคูอ่างหลายคำอยู่ นะครับ เป็นนกปลาลอยนะครับ ตัวนี้อยู่นำผมประมาณ ปีหนึ่ง ถึง2 ปีแล้วขันคูนะครับ หัดต่อแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้เฉลยนะครับ ก็เคยได้แบบ เป็นนกเขาไฟนกอื่นๆนะครับ นกเขาใหญ่ยังบ่ทันได้จากเทียอยู่นะครับ ครับก็สิลงคลิป ไปพี่ให้น้องเขาได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับนกเขาใหญ่นะครับ ว่า เขาตำรานกมงคลบ่หรือว่า เกี่ยวกับลักษณะดีๆของนกเขาใหญ่นะครับ ที่สำหรับไปหัดต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ